ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ วิธีกราบไหว้ขอพร หลวงพ่อปลดหนี้ แห่งวัดพระธาตุวาโย หลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวาโยนั้น หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วัดห้วยน้ำซับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ถือว่าเป็นที่ไหว้ขอพรโชคลาภ ที่มาแรงมากๆแห่งหนึ่งในช่วงนี้นะครับ จากกระแส คนที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ที่โด่งดัง ทั้งในโซเชียล เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก และ สื่อต่างๆมากมาย ซึ่งมีชาวเน็ตคอหวย มาแชร์ประสบการณ์ถูกหวยกันมากมาย ทั้งรางวัลที่หนึ่งจำนวน สิบสอง ล้านบาท และ รางวัลเลขท้ายสามตัวเกือบสองล้านบาท รางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ผู้คนหลั่งไหล มากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อปลดหนี้ วัดพระธาตุวาโย กันอย่างล้นหลาม จนเนืองแน่น หลวงพ่อปลดหนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในวัดพระธาตุวาโย หรือ วัดห้วยน้ำซับ จังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ มีความเป็นมาอย่างไรนั้น รวมถึงมีวิธีไหว้ขอโชคลาภอย่างไร ต้องสวดคาถาบูชาหลวงพ่อปลดหนี้บทไหน ประวัติหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวาโยหรือวัดห้วยน้ำซับ วัดห้วยน้ำซับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อวัดพระธาตุวาโย และบ้างก็เรียกว่าวัดวาโยนั้น ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสามสิบเก้า หมู่สอง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา แต่เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ จนกระทั่ง คุณแม่สุจิตราพานทอง และคณะศิษย์ ร่วมกันสนับสนุนให้สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบแปด โดยมีจุดเริ่มต้นจากนิมิตของคุณแม่สุจิตรา ว่าแผ่นดินบริเวณนั้นเคยเป็นที่ตั้งของวายโยนคร เมืองอันอุดมสมบูรณ์ และรุ่งเรืองในสมัยหลังพุทธกาล สองร้อย กว่าปี ปกครองโดยท้าวแสนชัย หรือสมเด็จพ่อแสนคำฟ้า ก่อนจะหายสาบสูญไป เพราะภัยธรรมชาติและโรคระบาดครั้งใหญ่ ส่วนหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวายโยนั้น เป็นพระพุทธรูปปางชนะมาร หรือมารวิชัยที่มีมานานแล้ว และไม่ปรากฏประวัติการสร้างที่แน่ชัด โดยมีมาก่อนที่จะเริ่มจัดสร้างวัดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เสียอีก ซึ่งเมื่อกาลเวลาผ่านไป ก็ยิ่งทำให้ผู้คนเกิดศรัทธากราบไหว้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยนิยมขอพรในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปลดหนี้สินได้ไว สอง ค้าขายดีมีกำไร สาม มีโชค มีลาภ การเงินคล่องตัว สำหรับของไหว้หลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวายโยนั้น มีดังนี้นะครับ หนึ่ง ดอกไม้ถวายพระ สอง ธูปสามดอก สาม เทียนหนึ่งเล่ม สี่ ทองคำเปลวสำหรับปิดองค์พระ และคาถาบูชาหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวายโยมีดังนี้นะครับ สวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบนะครับ และสวดต่อ มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม สวดทั้งหมดเก้าจบนะครับ หลังจากที่สวดจบแล้ว ให้เอ่ยชื่อตัวเอง โดย ขอให้ข้าพเจ้า วงเล็บ ชื่อ นามสกุล ประสบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ คำภาวนาหลังจากอธิษฐานเสร็จ มีดังนี้นะครับ สัจจะ สัจจัง อธิษฐามิ วิธีขอพรหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวาโย หนึ่ง จุดธูปและเทียน จากนั้นปักเทียนก่อน สอง ถือธูปและดอกไม้ พนมมือสวดคาถาบูชาหลวงพ่อปลดหนี้ จากนั้นอธิษฐานขอพรด้วยใจที่ตั้งมั่น แน่วแน่ เคล็ดลับนะครับ คือ ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างแน่วแน่ ไม่ขอเยอะๆทีเดียวแบบหว่านแหกว้างจนเกินไป จะเห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากกว่า พยายามขอเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ สาม ปักธูปถวายดอกไม้ และปิดทองคำเปลวที่องค์หลวงพ่อปลดหนี้ สี่ สำหรับสายเสี่ยงโชค สามารถเสี่ยงทายเลขเด็ดได้ด้วยการล้วงไหมมงคลที่จะมีลูกกลมๆพร้อมตัวเลขใส่ไว้ หรือจะเสี่ยงเซียมซีท้ายดวงก็ได้เช่นกันนะครับ การไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ นอกจากหลวงพ่อปลดหนี้ที่วัดพระธาตุวาโยแล้ว ที่วัดพระธาตุวาโยหรือวัดห้วยน้ำซับแห่งนี้ ก็ยังมีจุดไหว้สักการะที่งดงาม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายครับ ที่พลาดไม่ได้เลยอันดับแรกก็คือ พระมหาเจดีย์พระธาตุวาโย ที่วิจิตรงดงาม และเต็มไปด้วยสิริมงคลหลายประการเลยทีเดียว พระมหาเจดีย์พระธาตุวาโย เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ สูงถึง สามสิบเก้า เมตร ฐานเจดีย์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง กว้าง ยี่สิบ เมตร สร้างเสร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก จุดที่โดดเด่นคือลักษณะระฆังซ้อนกัน สามชั้น สามสี คือ องค์ระฆังชั้นล่างประดับด้วยกระเบื้องสีเหลืองทอง สอง องค์ระฆังชั้นกลาง ประดับด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน สาม องค์ระฆังชั้นบน ประดับด้วยกระเบื้องสีขาว ถัดขึ้นไปคือ ปล้องไฉน ปลี และปลียอดตามลำดับ แต่ไม่มีบัลลังก์ เสาหาร และก้านฉัตรเหมือนเจดีย์ทรงระฆังทั่วๆไป จึงเรียกได้ว่าพระมหาเจดีย์พระธาตุวาโยนั้น คือเจดีย์ทรงระฆังที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์มากแห่งหนึ่งเลยทีเดียวครับ ส่วนด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คือ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระสากยมุนีโคดมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และ พระอริยเมตไตรพุทธเจ้า จะมาตรัสรู้ในอนาคตกาล และยังมีบทสวดมนต์อันเป็นมงคลต่างๆให้สวดบูชา หนึ่งในนั้นก็คือ คาถาบูชาดวงชะตา ซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยแก้ดวงตก ทำให้กลับ ร้ายกลายเป็นดี ทำอะไรก็ราบรื่น ดังนั้นใครที่รู้สึกชีวิตติดขัด ทำอะไรก็มีอุปสรรค ต้องมาไหว้ขอพรบริเวณนี้กันนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สำหรับคาถาบูชาดวงชะตานั้น ตั้งนะโมสามจบ นะโมเม สัพพะ เทวานัง สัพพะคระหะ จะเทวานัง สุริยันจะ ปะมุจจถะ สสิ กุมะโมจะเทวานัง วุโทลาภัง ภวิสติ ชีโว สุกโร จะมหาลาภัง โสโร ราหูเกตุ จะมหาราภัง สัพพะพยัง วินาสันติ สัพพะทุกขัง วินาสันติ สัพพะโรคัง วินาสันติ ลัคนาอหังวันทามิ สัพพทา สัพพเทวามัง ปะละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคราเตเชนะ สัพพโสตถีภวันตุเม นอกจากนั้นยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดที่ควรไหว้สักการะ นะครับ เช่น หนึ่ง หลวงพ่อใหญ่ประทานพร พระพุทธรูป ปางประทานพรขนาดใหญ่หน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง ยี่สิบเก้า เมตร สอง พระพุทธไสยญาติมีความยาว ยี่สิบ เมตร ประดิษฐานอยู่ภายในศาลา ใต้ฐานองค์พระบรรจุอัฐ คุณแม่สุจิตาพานทอง ผู้มีส่วนร่วมในการก่อสร้างวัด สาม อนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้า ตั้งอยู่ด้านหน้าของวัดหลวงพ่อใหญ่ประทานพร ตามนิมิตของคุณแม่สุจิตรา เชื่อกันว่าสมเด็จพ่อแสนคำฟ้า คือผู้สร้างเมืองวายโยนครในอดีต ซึ่งเป็นผู้นำความรุ่งเรืองมาสู่ดินแดนนี้ ซึ่งถึงแม้นนครวายโยจะล่มสลายลงไปแล้ว แต่สมเด็จพ่อแสนคำฟ้าก็ยังคงคุ้มครองลูกหลาน และให้ลูกหลานสร้างเมืองขึ้นใหม่อีกครั้ง โดยเริ่มจากวัดพระธาตุวายโย ซึ่งจะนำมาความเจริญรุ่งเรือง แผ่ขยายออกไปอีกในอนาคต ลูกหลานจึงสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านนั่นเอง สี่ พ่อปู่เท้าพญาชมภูนาคราช ถือเป็นอีกจุดที่ไม่ควรพลาดสำหรับสายเสี่ยงโชค เพราะเป็นที่ร่ำลือว่าศักดิ์สิทธิ์มากเช่นกันครับ และนอกจากนี้ตามตำนานของเมืองวายโยยังกล่าวไว้ว่า แผ่นดินบริเวณนี้คือที่ตั้งของเมืองพญานาคอีกด้วยนะครับ ความเชื่อเรื่องการหาดอกเข็มหกกลีบจำนวนเก้าดอกที่วัดพระธาตุวายโย อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องกล่าวถึงก็คือความเชื่อว่าหากสามารถหาดอกเข็มหกกีบจำนวนเก้าดอกที่วัดพระธาตุวายโยได้ แล้วนำไปพกติดตัว ก็จะบังเกิดโชคลาภเสมือนเป็นเครื่องรางนำโชค ซึ่งไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าความเชื่อนี้เกิดจากใครกันแน่ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องขอให้ชาวพุทธพิจารณาก็คือ การนำสิ่งใดๆของวัดไปนั้น อาจทำให้ท่านติดหนี้สงฆ์เป็นบาปกรรมตามมาได้ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ดังนั้นหากตัดสินใจว่าจะเชื่อตาม หรือทำไปโดยไม่รู้ ก็อย่าลืมทำบุญโดยตั้งจิตว่า ขอชำระหนี้สงฆ์เพื่อไม่ให้เป็นบาปกรรมต่อตนเองนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้วัดพระธาตุวายโยนั้น ให้เห็นผลก็คือ การทำความดีละเว้นความชั่ว โดยเฉพาะข้อสองและข้อห้า คือการละเว้นจากการลักทรัพย์ และละเว้นจากของมึนเมาต่างๆ เพราะเป็นสิ่งที่จะขัดขวาง ทางของโชคลาภ ของเรานั่นเอง สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงมีโชคลาภ ดวงดี มีชัย ปลดหนี้สินได้ในเร็ววันนะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อของชาวพุทธ ที่เรานับถือกันมาอย่างช้านาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข ในชีวิตก็คือ หมั่นทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ